ครับ สวัสดีครับ ขอเชิญเข้าสู่การรำถวายท้าวคำเงินนะครับ โดยมีนางรำอยู่สองนะครับ มีน้าต่ายกับย่าอาชินะครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่หน่อยนะครับ
แดดร้อน ครับ ขณะนี้ก็มีนางรำสองนางรำนะครับ ที่มารำถวายท้าวคำเงินนะครับ ก็มี FC ผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีได้ให้
ป้าถูกรางวัลที่ 1 ป้าจะจัดรำชุดใหญ่
ได้ให้
ที่งานนาแตเลยนะคะ
ได้โชคนะครับ ได้โชคจากท้าวคำเงินนะครับ
ท้าวคำเงิน
ได้โชคจากท้าวคำเงินแล้วก็ได้จัดนางรำมารำถวายให้ตามที่คำบนบานอธิษฐานไว้นะครับ วันนี้ก็มาจัดให้ตามที่ FC ได้บนบานไว้นะครับ
ยูทูบเบอร์ซ่านคือมาตรฐานใช่ปะ
มันแดดเนาะ เขาฮ่มนี่เนาะ ผมพอเป็นผู้ฉลาดกว่า
อ๋อ
เออ
ข้อยนึกว่าเจ้าฟ้อนแล้วถ่ายจอบแล้วเนาะ
บ่แม่นจอบหยังได้อันนี้นะ
ถ่ายจอบผลไม้บ่
ฮะ บ่แม่นกระฮอก มาจอบถ่ายเอาลูกเอาหลานนี่ล่ะ ถ่ายเขารำถวายปู่คำเงินนี่ล่ะ ท้าวคำเงินนี่ล่ะ
ว่า การฟ้อนก็กระเทือนนิดนึงนะครับ เพราะว่าการฟ้อนเหยียบ
เสียอย่างเดียว เสียตู้มันน้อยโพด ใครแม่นตาซ่านรำนี่บ่ได้ ตู้ซ้ำนี่ต้องใหญ่ๆ
ฮะ
ต้องตู้
คันซื้อลำโพงใหญ่มานี่สิรำแม่นบ่
โอ้ เอาดังบึบบึบอยู่นะ เออ เออ เอายายสมควรรำ เอาตาซ่านสิไปอยู่ไสบาดนี่
เราสิฟ้อน
ฮะ อยู่ไสล่ะยายสมควร
เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิไปมุกดาหารอยู่ ข้อยสิไปซื้อบั้งบึบๆ มาให้เบิ่ง อันลำบ่ฟ้อนเบิ่งเอา
บังยังมาบึบ
ลำโพง
ลำโพงบังบึบบึบเขาเลย
แต่ถ้าเราว่าบึบบึบเราว่า
ว่านี่แม่ก็ว่ายังคำศัพท์คน
เห็นอยู่เมื่อวานนี้เห็นอยู่เฮือนป้าแตนนั่นเด้ลำโพงนะตู้นะ เห็นอยู่
คุณพี่หน่อยนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ให้น้าต่ายและญาติ
น้องสาลาให้น้องสาลาให้บอกไม่ฟังเลย กำลังหาครูกัน ไม่ใช่เอา
ข่อยออนซอนสีโทรศัพท์ข่อย งามคักงามแน่ ปาดเป็นปาดพี่น้อง
ข่อยบ่ออนซ่อนหยังออนซ่อนเสียงดนตรี โยนใส่ว่าแม่นเดือน11 12เอาโลด
เอาเพิ่มเจ้าบ่าวกันนะ
โอ้ย จะให้ได้ย้อได้ย้อนเถอะ คันได้ย้อนนี่ลงบ่เป็นเด้อ
โอ้
เออคันได้ย้อนลงบ่เป็นเด้อ
หน้า บ้านลุงพลนะปฏินาคราชปฏิทินว่าจะเป็น
โอ้ยข่อยเลยบ่คิดว่าตู้เพลง ข่อยคิดว่าแนวตั้งโทรศัพท์เขา เออใครอยู่ข่อยบ่เอาไปเชื่อง
ผู้ใดๆ
อันพวกอันยูทูบบ่รู้จักมากเลยบอก
เลย บ่ได้บ่ได้บ่ปานใด
รำจบแล้วให้เครื่องเขาติดเด้อ ท้าวคำเงินเอ้ย
เออล่ำจบแล้วให้เครื่องเขาติดโลดว่านี่ มันโอ้ยอันนี้มัน ย่านเสียงเครื่องมัน ถ่วมเสียงเพลงเสียงดนตรีย่านนางรำบ่ได้ยิน ท้าวคำเงินก็ปิดไว้ก่อน เออจบนี่ก็ เบิ่งโทรศัพท์เจ้า เอ้าของข่อยบ่คือมืดตึบแท้
โอ้มันก็คนละรุ่นเนาะอันนั้นเฒ่าแล้วอันนี้ยังหนุ่มอยู่
อันนี้ไฟแรงเนาะ
หน้าจอแล้วนะ มืดแต่หน้าจอ
เอาเจ้าก็ถ่ายไว้อันนั้นบ่
ฮะ
โชว์แสง
มาเปลี่ยนกันเฮา
ฮะ
มาเปลี่ยนกันเปลี่ยนโทรศัพท์กัน
แค่เถียงหน้าแค่เถียงหน้าเขาก็กินขาดแล้ว น้ำมันสารยังกระโทรศัพท์
มา
อ่า
บ่พันไปหากันมา ป้าแตนเฮ็ดให้แหน่มันมืด มันมืด
มือนี่แหละแต่ มันในมือย้อนแสงบ่
ไปเห็นสารคือมันมีสาร
คนซื้อว่าจอบของกันไป
มันหน่อย
เลิกเลิกกันนี่มัน
เงิน YouTube ออกบ่ได้ไปซื้อใหม่เด้อเฮ้ย
บ้ามันก็ชัดปานนั้นละพอเอ้ย อยู่น้ำกล้อง
บ่
ก็ รำถวายท้าวคำเงินนะครับ เจ้าภาพก็พี่หน่อยจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ อนุโมทนาบุญ ได้โชคได้ลาภเนาะ
ป้าน้อยมันไปใส่บ่ป้า
รำถวาย
เอามาอันจ้างให้เรา
หน่อย
เออพี่หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับ
จ้างลำ
ถ่ายคลิปรำ พี่ชายนะครับ
เอ๊ะแต่ว่ามื้อนี้ผัดบ่ปล่อยน้ำเนาะ
นะบ่ได้ปล่อยน้ำเพราะว่ามันเต็มนะ อยากให้มันแห้งอยากให้เขามาปั๊มปั๊บปั๊บ ดนตรีอันนี้ก็สิพอดีเป๊ะเลยเนาะ พอดีกับ
พอดี
พอดีกับอันคลิปเฮาพอดี
พอดีก็8 นาทีเลย
พอดีพอดีเลย ป้าแตนว่าถ้าถูกหวยอะไรไม่รู้
เออฮอตแก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถึงรางวัลที่หนึ่งป้าแตนสิรำกับพ่อ
จัดชุดใหญ่
จะมาให้คนล่ำชุดใหญ่
กับแม่พร้อม
ฮะ
กับแม่พร้อมพ่อพร้อมป้าแตนพร้อมมันถือรางวัลที่หนึ่ง
เออรางวัลที่หนึ่ง
บ่ได้
ใส่ค่อยทื่อนะเพราะ
คันตาซ่านคันตาซ่านถึงรางวัลที่หนึ่งนี่สองใบนี่ เบิดครอบครัวแล้วพอน
อย่า
คันใจ
รำ
แม่นบ่
แม่น
คันใจคนทื่อจะผลลำ
แม่นบ่ เออ
โอ้
อ้อมจ้ะ
คันสายฝนถึงสายฝนรำอ้อมสาเลยว่าซั่น
อ้อมสระ
จ้างเขารำพร้อมอ้อมสาเลยแม่นบ่
เอ อย่างน้ำก้นเดี๋ยวลอยๆเลยเหรอ
ได้เลยเรียกกันไหนเนาะ ปิดสายปิดสายพด
กันเดี๋ยวบัด
หมุนหมุนหมุน ปิด cover ก็ได้
เงินลงเขาหมูที่เขา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตาชานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ
ได้เลขตัวเดียว
FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอา
152